เสียงเคาะประตูที่คุ้นเคยดังขึ้นอีกครั้ง ในบ่ายวันนั้นเสียงเคาะเบาๆสามครั้งแล้ว เว้นจังหวะไปครู่หนึ่งอย่างลังเลราวกับ ว่าผู้ที่อยู่หลังประตูบานนั้นกลัวว่าจะ รบกวนเจ้าของบ้านนานเกินไปอรุณีเพิ่งจะ สระผมเสร็จเธอยังใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กซาบ หยดน้ำที่ปลายผมขณะเดินไปเปิดประตูภาพที่ เห็นคือใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่ง ความทุกข์ของป้านวลหญิงชราเพื่อนบ้านที่ แทบจะไม่เคยมีวันไหนเลยที่ไม่มาขอยืมข้าวสารที่บ้านของเธอป้านวลร่างผอมบางไหล่ของ แกลลงเล็กน้อยอย่างคนตรากตรำทำงานหนัก มาทั้งชีวิตผมสีดอกเราถูกมุ่นเป็นมวยง่าย หาไว้ที่ท้ายทอมีปล่อยผมหลุดลุ่ยลงมาปลก หน้าผากดวงตาของแกฝ้าฟางและดูเหมือนอม ทุกข์อยู่ตลอดเวลาเหมือนกำลังแบกรับ เรื่องราวเก่าแก่ที่หนักอึ้งเอาไว้ในใจ เสมอหนูอรุณีป้าขอข้าวสารสักครึ่งกระป๋อง ได้มาจะเสียงของป้านวลแหบพร่าแต่แผ่วเบา เหมือนลมที่พัดผ่านกอไผ่ป้าสัญญาว่าพรุ่ง นี้ถ้าได้เงินมาจะรีบซื้อมาคืนให้เลยนะ อรุณียิ้มบางๆพยักหน้าโดยไม่เอ่ยคำถามใดๆเธอเดินเข้าไปในครัวตักข้าวสารจากถัง พลาสติกใบใหญ่ใส่ลงในถุงผ้าเก่าๆที่ชาย ผ้าเริ่มรุ่ยซึ่งป้านวลยื่นส่งมาให้กลิ่น หอมอ่อนๆของข้าวสารมะลิลอยฟุ้งขึ้นมาแตะ จมูกเมื่อป้านวลรับถุงเข้าไปแล้วแกก็รีบ หมุนตัวกลับทันทีแผ่นหลังที่โค้งงอเล็ก น้อยนั้นเดินจากไปอย่างเชื่องช้าท่ามกลาง ละอองฝนที่ยังคงโปรยปรายไม่ขาดสายอรุณี ปิดประตูเบาๆแต่ยังไม่ทันจะได้เดินกลับ เข้าไปในบ้านดีนักก็ได้ยินเสียงพากินสามี ของเธอบ่นมาจากในครัวทำไมป้าแกมาขอยืม ข้าวทุกวันเลยล่ะอรุณีครั้งสองครั้งยังพอ ว่าแต่นี่มันนานเกินไปแล้วนะเราไม่ใช่โรง ทานนะเธอได้แต่ส่ายหน้าเบาๆพลางตอบกลับไป ว่าอย่าใจร้ายสิครับพี่คินข้าวสารแค่ ครึ่งกระป๋องเองให้แกไปเถอะข้าลึกๆแล้ว อรุณีเองก็สงสัยไม่ต่างจากสามีแต่ทุก ครั้งที่สบตากับแววตาที่สับสนและละอายของ ป้านวลเธอก็รู้สึกว่าตัวเองใจแข็งไม่ลง เรื่องราวการขอยืมข้าวสารดำเนินไปซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าเป็นเวลากว่าสามเดือนแล้วมันเป็น ไปอย่างสม่ำเสมอราวกับเข็มนาฬิกาบางวัน ป้านวลก็มาตอนเที่ยงบางวันก็ตอนบ่ายแก่ๆหรือบางทีก็รอจนค่ำมืดแต่ไม่ว่าจะเวลาไหน อรุณีก็จะตักข้าวสารให้แกในปริมาณเท่า เดิมเสมอคือครึ่งกระป๋องนมข้นหวานทุก ครั้งที่รับข้าวสารไปป้านนวลจะพึมพำขอบคุณแล้วบางครั้งก็จะยื่นของเล็กๆน้อยๆตอบแทนกลับมาให้มีทั้งมะเฟืองลูกเล็กๆจาก ต้นข้างบ้านแก่กำผักบุ้งที่เก็บมาจากริม คลองหรือแม้กระทั่งต้นหอมไม่กี่ต้นที่ยัง สดใหม่ของพวกนั้นไม่ได้มีค่าอะไรมากนัก แต่จากวิธีที่ป้านวลมอบให้อรุณีเข้าใจได้ ว่านั่นคือศักดิ์ศรีเล็กๆน้อยๆที่ยังคง เหลืออยู่ในชีวิตอันแร้นแค้นของแกอย่างไร ก็ตามความสงสัยใคร่รู้ในใจของอรุณีก็ค่อย หาเติบโตขึ้นทุกวันไม่ใช่เพราะเธอเสียดาย ข้าวสารแต่เธออยากจะรู้เหตุผลที่แท้จริง ว่าทำไมหญิงชราคนหนึ่งถึงไม่สามารถซื้อ ข้าวสารกินเองได้จนต้องมาเคาะประตูบ้านคน อื่นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเพื่อนบ้านในซอย เดียวกันต่างก็ลือกันไปต่างๆนานาบางคนบอกว่าป้านวลมีลูกชายไปทำงานก่อสร้างที่ต่าง จังหวัดนั้นๆถึงจะส่งเงินมาให้ทีหนึ่งแต่ บางคนที่ปากร้ายหน่อยก็ซุบซิบกันว่าแกติด การพนันจนเป็นหนี้สินรุงรังไปทั่วอรุณี ไม่ค่อยอยากจะเชื่อคำพูดเหล่านั้นเพราะ แววตาของป้านวลตอนที่รับข้าวสารไปไม่ เหมือนแววตาของคนที่กำลังปิดบังความอยาก ได้อยากมีในวัตถุสิ่งของมันดูเหมือนเป็น คำร้องขออย่างเงียบงันเสียมากกว่าเป็นคำร้องขอเพื่อที่จะมีชีวิตรอดผ่านไปได้อีกหนึ่ง วันแล้วบ่ายวันหนึ่งท้องฟ้าก็ดูเหมือนจะ เป็นใจให้ความสงสัยของเธอถึงจุดสิ้นสุด แสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงมาเป็นครั้งแรกในรอบ หลายวันของฤดูฝนอรุณียืนอยู่ที่ประตูทำที เป็นมองดูต้นไม้ใบหญ้าไปเรื่อยเปื่อยทันใดนั้นเธอก็เห็นป้านวลเดินออกจากรั้วบ้าน ของตัวเองอย่างรีบร้อนในมือของแกกอดถุง ผ้าที่ใส่ข้าวสารไว้แน่อกความคิดหนึ่งผุด ขึ้นมาในหัวของอรุณีอย่างรวดเร็วมันเป็น ความคิดที่เสี่ยงแต่เธอก็ไม่อาจห้ามใจตัว เองได้เธออยากจะลองตามไปดูว่าป้านวลเอา ข้าวสารไปที่ไหนกันแน่เธอรีบปิดประตูบ้าน บอกกับพากินที่กำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่ ว่าเธอจะออกไปซื้อผักที่ตลาดสักครู่แล้ว ก็เดินออกจากบ้านไปอย่างเงียบเชียบเธอ รักษาระยะห่างจากป้านวลไว้พอสมควรไกลพอ ที่แกจะไม่ทันสังเกตเห็นแต่ก็ใกล้พอที่ เธอจะไม่คลาดสายตาไปแผ่นหลังที่คุ้นเคย นั้นเดินลัดเลาะไปตามซอยเล็กๆแล้วเลี้ยว เข้าไปในตรอกด้าน สีน้ำตาลเข้มหลายห้องถูกปิดตายหน้าต่าง ถูกบดด้วยแผ่นกระดาษสลังกลิ่นอับชื้น ผสมกับกลิ่นฉุนของเตาถ่านลอยคละคลุ้งอยู่ ในอากาศป้านวลหยุดยืนอยู่หน้าห้องสุดท้าย ของแถวแกก้มตัวลงปลดสลักไม้ที่คลอนแคลน เต็มทีอรุณีรีบแฝงตัวอยู่หลังกำแพงแฝง ตรงข้ามหัวใจของเธอเต้นระรัวด้วยความตื่น เต้นและประหม่าภายในห้องนั้นมืดสนิทมีเพียง แสงริบหรี่จากตะเกียงน้ำมันกาดดวงเล็กๆเท่านั้นที่ส่องสว่าง ในชั่วพริบตาที่ป้านวลเปิดประตูเข้าไป อรุณีก็มองเห็นบางสิ่งที่ทำให้ขาของเธอ แข็งทื่อไปชั่วขณะมันคือเตียงไม้เก่าๆที่ โยกเยกบนเตียงนั้นมีร่างของชายคนหนึ่งนอน อยู่เขาผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกผิว หนังเหี่ยวย่นดวงตาจมลึกลงไปในเบ้าตาแม้ จะเห็นเพียงแวบเดียวแต่อรุณีก็รู้ได้ทัน ทีว่าชายคนนั้นต้องนอนป่วยติดเตียงอยู่ อย่างแน่นอนป้านวลวางถุงข้าวสารลงบนโต๊ะ ไม้เล็กๆข้างเตียงแล้วรินน้ำใส่แก้ว สังกะสีที่ปากบินก่อนจะนั่งลงที่ขอบเตียง อรุณีได้ยินเสียงแผ่วเบาของไกลออกมาพี่ อินจนนกลับมาแล้วนะน้ำเสียงของแกสั่น เครือเล็กน้อยแต่กลับเปลี่ยนไปด้วยความอบอุ่นอย่างน่าประหลาดใจอรุณียังคงหลบซ่อน ตัวอยู่หลังกำแพงหัวใจของเธอทั้งเจ็บปวด และบีบรัดไปพร้อมๆกันที่แท้แล้วการที่คนคน หนึ่งยอมลดศักดิ์ศรีของตัวเองไปขอยืมข้าวสารจากคนอื่นไม่ใช่เพื่อจะให้ตัวเองได้ อิ่มท้องแต่เป็นการพยายามยื้อชีวิตอัน เปราะบางคนที่รักเอาไว้ต่างหากเธออยากจะ เดินเข้าไปเคาะประตูอยากจะบอกว่าเธอ สามารถช่วยได้แต่ความรู้สึกเกรงใจบาง ยังกลับยึดขาของเธอไว้ไม่ให้ขยับไปไหน เธอไม่อยากเข้าไปทำลายช่วงเวลาแห่งความ สงบสุขที่หาได้ยากยิ่งของคนทั้งสองหลัง จากนั้นประมาณห้านาทีอรุณีได้ยินเสียงหนู วิ่งอยู่แถวนั้นตามมาด้วยกลิ่นฉุนของยา หม่องที่ลอยออกมาป้านวลถือถ้วยข้าวต้ม ซึ่งน่าจะปรุงมาจากข้าวสารครึ่งกระป๋อง ที่เพิ่งได้มานั่นเองแกค่อยๆเป่าให้ไอ ความร้อนจางลงแล้วป้อนให้สามีทีละช้อน อย่างระมัดระวังชายชราพยายามกลืนอย่างยาก ลำบากบางครั้งก็สำลักออกมาเป็นไอแห้งป้า บ้านนวลก็รีบขยับตัวเอาแขนเสื้อของตัวเอง ไปรองรับเศษข้าวต้มที่กระเด็นออกมาเพราะ กลัวว่ามันจะเปรอะเปื้อนผ้าห่มผืนเก่าๆภาพอันเรียบง่ายนั้นภายใต้แสงตะเกียงที่ ริบหกรี่ทำให้หัวใจของอรุณีรู้สึกตื้อตัน ขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกเธอนึกถึงพ่อกับแม่ ของตัวเองที่อยู่ต่างจังหวัดนึกถึงคำ สัญญาที่เคยให้ไว้ว่าจะรับท่านทั้งสองมา อยู่ด้วยเมื่อเกษียณแล้วแต่คำสัญญานั้นก็ ถูกเธอนำข้ออ้างเรื่องความวุ่นวายในหน้าที่การงานมาผลัดวันประกันพรุ่งอยู่เสมอ เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานานจน กระทั่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วและไฟ ถนนเริ่มสว่างขึ้นเธอจึงค่อยๆย่องถอยหลัง กลับออกมาบนเส้นทางกลับบ้านเสียงรองเท้า ของเธอที่เหยียบลงไปบนแอ่งน้ำขังดังจอง แจ่มสะท้อนกล้องอยู่ในหัวมันผสมปนเปไปกับ เสียงลมหายใจที่หนักอึ้งในอากาศของเธอ อรุณีเข้าใจแล้วว่านับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ เป็นต้นไปสิ่งเดียวที่เธอจะทำไม่ใช่แค่ การยื่นข้าวสารครึ่งกระป๋องให้ป้านวลอีก ต่อไปแต่คือการก้าวเข้าไปในเรื่องราว ชีวิตของหญิงชราผู้ที่มาเคาะประตูบ้านเธอ ตลอดสามเดือนที่ผ่านมาเพื่อขอข้าวสาร เพียงน้อยนิดไปต้มเป็นข้าวต้มประทังชีวิต ให้สามีที่นอนป่วยติดเตียงของแกคืนนั้น อรุณีนอนพลิกตัวไปมาอยู่บนเตียงจนดึก เสียงฝนกลับมาตกหนักอีกครั้งกระทบหลังคา เสียงดังเกรียวกราวเธอตระหนักว่าเสียงฝน นั้นช่างเหมือนกับความวุ่นวายในใจของเธอ ที่ร้องเรียกอยู่ไม่หยุดหย่อนเธอมั่นใจ แล้วว่าพรุ่งนี้หากป้านวลไม่ได้มาเคาะ ประตูเธอก็จะไปหาแกด้วยตัวเองเธอจะนั่ง คุยกับแกอย่างจริงจังถามไถ่ถึงห้องเช่า เก่าๆนั้นถึงชายชราที่ผอมโซและที่สำคัญ ที่สุดเธอจะดูว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้ มากกว่าการให้ข้าวสารเพียงหยิบมือหรือไม่ แต่สิ่งที่อรุณีไม่รู้เลยก็คือเรื่องราว ที่รออยู่ข้างหน้านั้นมันใหญ่หลวงและซับ ซ้อนกว่าความสงสารที่เพิ่งจะถูกเปิดเผย ออกมามากนักและทุกย่างก้าวที่เธอเลือก เดินนับจากนี้จะนำไปสู่เหตุการณ์พลิกผัน มากมายที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยใน ชีวิตเช้าวันรุ่งขึ้นท้องฟ้าแจ่มใสเป็น ครั้งแรกในรอบหลายวันแสงแดดอ่อนๆสาดส่อง เข้ามาทางหน้าต่างอรุณีนั่งอยู่ริม หน้าต่างบานนั้นตั้งแต่เช้าตรู่สายตาของ เธอจับจ้องไปยังประตูรั้วหน้าบ้านในใจก็ เฝ้ารอคอยอย่างกระวนกระวายนี่เป็นครั้งแรก ในรอบสามเดือนที่เธอปรารถนาจะ ที่สุดเมื่อแสงไฟดวงแรกที่หัวมุมซอยสว่าง ขึ้นอรุณีก็ตัดสินใจแน่วแน่เธอสวมเสื้อ คลุมบางๆแล้วเดินออกจากบ้านมุ่งหน้าตรงไป ยังห้องแถวที่เธอเพิ่งจากมาเมื่อวานนี้ ครั้งนี้เธอไม่ได้เดินย่องเบาๆเหมือนคน แอบสะกดรอยตามอีกต่อไปแต่เดินด้วยความ ตั้งใจที่ชัดเจนเธอหยุดยืนอยู่หน้าห้อง สุดท้ายแล้วเคาะประตูเบาๆสามครั้งอย่าง ชัดเจนข้างในห้องมีเสียงขยับตัวเบาๆแล้ว ตามมาด้วยเสียงที่อ่อนแรงของป้านวลใครจ๊ะ หนูเองค่ะป้าคนที่อยู่บ้านตรงข้ามที่ป้า ไปขอข้าวสารนะค่ะอรุณีตอบกลับไปพยายามคุม เสียงให้ดูนุ่มนวลที่สุดประตูไม้แง้มเปิด ออกช้าๆป้านวลมองมาที่เธอด้วยความประหลาด ใจใบหน้าของแกดูเหนื่อยล้ากว่าเมื่อวาน นักนักดวงตาทั้งสองข้างคล้ำลึกขอบตาบวม ช้ำจากการอดนอนอรุณียิ้มให้แกบาง วันนี้ไม่เห็นป้าไปหาหนูเป็นห่วงเลยแวะมา ดูว่าเป็นอย่างไรบ้างครับป้านวลนิ่งเงียบ ไปครู่ใหญ่ก่อนจะเปิดประตูให้กว้างขึ้น เพื่อเป็นสัญญาณให้เธอเดินเข้ามาได้กลิ่น ยาแผนปัจจุบันผสมกับกลิ่นข้าวต้มจางๆลอย มาแต่จมูกทันทีที่เธอก้าวเข้าไปชายชราคน นั้นยังคงนอนอยู่บนเตียงไม้ตัวเดิมดวงตา ของเขาปิดสนิทลมหายใจแผ่วเบาและขาดห่วง อรุณีนั่งลงบนเก้าอี้พลาสติกตัวเล็กๆที่อยู่ใกล้กันหัวใจของเธอรู้สึกหนักอึ้ง ยังบอกไม่ถูกแกเป็นลมจับมาสองปีแล้วจ้ะ ป้านวลเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย ตอนแรกๆยังพอลุกนั่งได้แต่หลังๆมานี่ก็ นอนติดเตียงมาตลอดลูกชายก็ไปทำงานอยู่ไกล บอกว่าจะเก็บเงินส่งมาให้แต่มันก็จนกรอบ เหมือนกันมีเตียลูกเต้าก็ต้องเลี้ยงดู ป้าคนเดียวหมุนไปหมุนมาจนหมดแรงแล้วอรุณี นั่งฟังเงียบๆเรื่องราวนี้ไม่ได้ต่างอะไร ไปจากโศกนาฏกรรมเงียบๆที่เกิดขึ้นมากมาย ในสังคมเพียงแต่ครั้งนี้มันกำลังเกิดขึ้น จริงในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆห้องนี้กับผู้ หญิงคนหนึ่งที่เธอเคยคิดว่าเป็นเพียงแค่ ตัวปัญหาน่ารำคาญแล้วป้าทานอะไรบ้างคะเธอ ถามพลางกวาดสายตามองไปรอบๆห้องนอกจากตก ไม้เตียงโยกแยกเต้าถักเล็กๆและหม้อที่บุบ บี้ไม่กี่ใบแล้วก็แทบจะไม่มีอะไรอีกเลย ตู้เสื้อผ้าพลาสติกบานพับก็ดูเหมือนจะ หลุดแหลไม่หลุดแหลข้างในมีเสื้อผ้าเก่า หาไม่กี่ชุดพับไว้อย่างเป็นระเบียบมีอะไร ก็กินอย่างนั้นเจ้าวันไหนขอข้าวสารมาได้ก็ ต้มข้าวต้มบางวันก็แค่ผสมน้ำตาลกับบีบ มะนาวดื่มประทังความหิวไปป้านวลพูดประโยค นั้นออกมาอย่างแผ่วเบาราวกับเป็นเรื่อง ธรรมดาแต่อารมีกลับรู้สึกเหมือนมีก้อนหิน หนักๆตกลงมาในใจเธอเปิดกระเป๋าที่สะพายมา ด้วยหยิบเอากล่องนมกล่องบะหมี่กึ่งสำเร็จ รูปและปลาแห้งที่เตรียมมาออกมาวางบนโต๊ะ ป้านวลมีท่าทีลังเลอย่างเห็นได้ชัดดวงตา ของแกเริ่มมีน้ำตาคลอหนูให้ป้าเยอะขนาด นี้ป้าเกรงใจรับไปเถอะค่ะป้าพรุ่งนี้หนู จะเอามาให้อีกนะคะอย่าปฏิเสธเลยค่ะหนูขอ แค่ได้ช่วยป้าบ้างก็ยังดีป้านวลยื่นมือ ที่เหี่ยวย่นและสั่นเทาออกมาจับมือของ อรุณีไว้มันเป็นสัมผัสที่อบอุ่นอย่าง ประหลาดอรุณีนั่งอยู่กับแกจนถึงค่ำมืดได้ ฟังเรื่องราวในอดีตมากขึ้นสมัยยังสาวป้าน นวลกับสามีเคยเปิดร้านขายน้ำเล็กๆแต่โดน เวนคืนที่ดินเพื่อสร้างถนนเงินชดเชยที่ ได้มาก็ไม่มากนักลูกชายเรียนไม่จบชั้น มัธยมปลายก็หนีตามเพื่อนไปทำงานก่อสร้าง ตั้งแต่นั้นมาก็แทบไม่เคยกลับมาบ้านอีก เลยสามีของแกรมหลังจากประสบอุบัติเหตุตก จากที่สูงขณะไปรับจ้างทำงานในไซต์ก่อสร้างนับจากวันนั้นชีวิตของคนทั้งสองก็ ดิ่งลงสู่ความยากจนข้นแค้นป้าไม่มีญาติ พี่น้องที่พอจะพึ่งพาได้เลยเหรอคะอรุณี เอ่ยถามขึ้นมาเบาๆป้านวนส่ายหน้าช้าๆมี แต่เขาก็ลำบากกันทุกคนมีภาระลูกหลานที่ ต้องดูแลเหมือนกันอีกอย่างนะหนูพอจนมากๆเขาก็ไม่มีใครเขาอยากจะเข้าใกล้หรอกเหตุผลนั้นช่างขมขื่นแต่ก็เป็นความจริงที่ อรุณีไม่อาจปฏิเสธได้เมื่อเธอกลับถึงบ้าน ก็เป็นเวลาเกือบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วพากินขมวด คิ้วเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอเล่า เรื่องราวทั้งหมดที่ได้พบเจอมาให้เขาฟัง สามีของเธอนั่งนิ่งไปครู่ใหญ่ก่อนจะถอน หายใจยาวๆพี่ไม่นึกเลยพรุ่งนี้เราซื้อของ แห้งกับนมไปให้ป้าแก่กันนะอรุณีมองหน้าเขา ดวงตารู้สึกร้อนเผาในตอนนั้นเองที่เธอรู้ ซึ้งถึงความจริงข้อหนึ่งว่าชีวิตอาจจะ เต็มไปด้วยความยากลำบากแต่ความดีและความ เมตตานั้นสามารถถูกจุดประกายขึ้นมาได้จาก สิ่งเล็กๆที่เรียบง่ายที่สุดเหมือนข้าวสารเพียงหนึ่งกระป๋องนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาอรุณีก็ไม่ได้ยินเสียงเคาะประตูสาม ครั้งในยามบ่ายอีกเลยเพราะเธอกลายเป็น ฝ่ายไปหาก่อนเสมอเธอช่วยป้านวลทำความ สะอาดห้องแนะนำวิธีทำอาหารที่ย่อยง่าย สำหรับคนป่วยและชี้ช่องทางให้ไปติดต่อขอ ความช่วยเหลือจากหน่วยงานการกุศลในพื้นที่เธอยังพาป้านวลไปที่สถานีอนามัยเพื่อ ขอรับยาและที่สำคัญที่สุดคือเธอเป็นผู้ รับฟังและแบ่งปันความทุกข์ของแกเหมือน เป็นญาติสนิทคนหนึ่งจริงๆแต่ในขณะที่ทุกอย่างกำลังจะเริ่มดีขึ้นในขณะที่ประกาย แห่งความหวังเพิ่งจะเริ่มทอแสงขึ้นในดวงตาของป้านวลเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น อย่างกระทันหันเย็นวันหนึ่งในช่วงสุด สัปดาห์อรุณีกลับจากทำงานช้ากว่าปกติเธอ แวะไปที่ห้องเช่าของป้านวลแต่เมื่อเคาะ ประตูเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา เลยความรู้สึกสงสารที่ท่วมท้นในใจทำให้ อรุณีไม่สามารถรอให้ป้านวลมาเคาะประตู บ้านเธอได้อีกต่อไปเธอกลายเป็นฝ่ายเดิน ทางไปยังห้องแถวท้ายซอยนั้นเสียเองในมือ ของเธอไม่ได้มีเพียงถุงข้าวสารอีกแล้วแต่ มักจะมีถุงกับข้าวเล็กๆน้อยๆหรือบางครั้ง ก็เป็นยาแก้ปวดลดไข้ติดมือไปด้วยเสมอเธอ ช่วยป้านวลจัดเข้าของในห้องที่รกเรื้อให้ เข้าที่เข้าทางมากขึ้นช่วยเช็ดตัวให้ลุง อินผู้เป็นสามีที่นอนนิ่งไม่ไหวติงอยู่บน เตียงและทุกครั้งที่ไปเธอก็จะพยายามชวน ป้านวลคุยอย่างนุ่มนวลที่สุดหวังว่าจะ สามารถประติดประต่อเรื่องราวชีวิตของหญิง ชราผู้นี้ได้มากขึ้นป้าคะที่ป้าเคยบอกว่า มีลูกชายเขาไม่เคยติดต่อกลับมาเลยหรอคะ อรุณีเอ่ยถามขึ้นในบ่ายวันหนึ่งขณะช่วย ป้านวลล้างถ้วยชามที่อ่างน้ำรวมด้านนอก ป้านวลชะงักมือไปครู่หนึ่งแววตาของแกฉาย แววเศร้าสร้อยลงอย่างเห็นได้ชัดก่อนจะตอบ ด้วยน้ำเสียงแผ่วเบามันก็คงลำบากนะจ๊ะหนู มีครอบครัวต้องดูแลจะให้มาห่วงคนแก่อย่าง ป้าได้ยังไงกันคำตอบนั้นดูเหมือนจะสมเหตุ สมผลแต่ลึกๆแล้วอรุณีกลับรู้สึกว่ามัน เป็นเพียงการบ่ายเบี่ยงทุกครั้งที่เธอ พยายามจะถามไถ่เรื่องญาติพี่น้องหรือ เรื่องราวในอดีตป้านวลก็จะหาทางเปลี่ยน เรื่องคุยเสมอแกมักจะพูดถึงเรื่องดินฟ้า อากาศหรือไม่ก็ถามไถ่เรื่องการงานของ อรุณีแทนราวกับมีกำแพงมองไม่เห็นบางอย่าง กั้นขวางอยู่มันคือศักดิ์ศรีที่แกพยายาม รักษาไว้ความละอายใจที่จะต้องเปิดเผยความ ล้มเหลวในชีวิตของตนเองให้คนอื่นได้รับ รู้อรุณีสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่ซ่อน อยู่หลังกำแพงนั้นเธอจึงไม่คาดคั้นต่อธรรม ได้เพียงคอยให้ความช่วยเหลืออยู่เงียบๆหวังว่าสักวันหนึ่งปานวลจะไว้วางใจและ ยอมเปิดใจกับเธอเองวันหนึ่งขณะที่อรุณี กำลังจะเดินกลับออกจากห้องแถวนั้นก็มี เสียงเรียกดังขึ้นจากห้องข้างๆหนูหนูคน สวยหน้าอรุณีหันไปมองเห็นหญิงวัยกลางคนรูป ร่างทมคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าประตูเธอคือ ป้าสมจิตเพื่อนบ้านที่อรุณีเคยเห็นหน้า อยู่บ้างแต่ไม่เคยได้พูดคุยกันอย่างจริงจัง ป้าเห็นหนูมาหาต้านวลทุกวันเลยมีอะไรให้ ป้าช่วยไหมป้าสมจิตเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่ อยากรู้อยากเห็นเป็นพิเศษอ๋อไม่มีอะไรค่ะ พอดีหนูเอาของมาให้ป้านวลนิดหน่อยนะคะ อรุณีตอบอย่างสุภาพป้าสมจิตพยักหน้าหงึก หาหาก่อนจะลดเสียงลงแล้วพูดเหมือนกระซิบดีแล้วล่ะหนูที่ช่วยแกน่าสงสารนะเห็นเขาว่า กันว่าเมื่อก่อนหน้าป้านวลแกเป็นลูกคนรวย อยู่เยาวราชนูเลยนะมีร้านทองเป็นของตัว เองด้วยซ้ำคำพูดนั้นทำให้อรุณีถึงกับนิ่ง อึ้งไปจริงหรอครับป้าก็เขาว่ากันมาอย่าง นั้นแหละป้าสมจิตยักย้ายไหล่แต่ไม่รู้ว่า ไปทำอีท่าไหนถึงได้ระหักระเหินมาตกอับ อยู่ที่นี่ได้เห็นว่ามีเรื่องผิดใจกับทาง บ้านอย่างรุนแรงจนถูกตัดออกจากกองมรดกเลย นี่แหละน่าสงสารจริงๆคนเราอรุณียกมือ ไหว้ขอบคุณป้าสมจิตแล้วรีบเดินจากมาใน หัวของเธอเต็มไปด้วยข้อมูลใหม่ที่ได้รับ มาอย่างไม่คาดฝันเยาวราชลูกคนรวยถูกตัด ออกจากกองมรดกมันช่างเป็นเรื่องราวที่ ห่างไกลจากภาพของป้านวลหญิงชราผู้มาขอ ข้าวสารประทังชีวิตในแต่ละวันอย่างสิ้น เชิงเย็นวันนั้นขณะที่เธอกำลังช่วยป้านวล พยุงลุงอินให้ลุกขึ้นนั่งพิงหมอนอรุณีก็ ลองอย่างเชิงถามขึ้นมาอีกครั้งป้าขนู เคยไปเดินเที่ยวที่เยาวราชของกินอร่อยๆเยอะเลยนะคะป้าเคยไปบ้างหายข้ามือของป้านวล ที่กำลังจัดผ้าห่มให้สามีอยู่ชะงักค้างไป ในอากาศแกนิ่งเงียบไปนานผิดปกติก่อนจะหัน มาตอบด้วยรอยยิ้มที่ฝืนเต็มที่เคยสิจ๊ะ เคยไปแต่นานมากแล้วละหนูนานจนป้าเองก็ เกือบจะลืมไปแล้วแม้ป้านวลจะตอบเพียงแค่ นั้นแต่รุณีก็มองเห็นแววตาที่สั่นไหวและ น้ำตาที่คลอหน่วยอยู่เบาๆเธอรู้ได้ทันที ว่าคำพูดของป้าสมจิตนั้นมีเค้าความจริง สังเกตอาการอย่างใกล้ชิดก่อนนายแพทย์ อธิบายด้วยศัพท์ทางการแพทย์ที่อรุณีพอจะ เข้าใจได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ประโยคสุดท้าย ที่เขาพูดนั้นชัดเจนและหนักแน่นที่สุดทาง ย่ารบกวนไปติดต่อเรื่องค่าใช้จ่ายและทำ เรื่องแอดมิทที่ห้องการเงินด้วยนะครับคำ พูดนั้นทำให้ใบหน้าของป้านวลซีดเผือดยิ่ง กว่าเดิมแก่สรุรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้อีกครั้งน้ำตาที่เพิ่งจะหยุดไหลไปกลับริ้น ไหลออกมาใหม่ป้าป้าไม่มีเงินหรอกหนูป้าจะ ไปหาเงินจากที่ไหนมาจ่ายค่ารักษาอรุณีมอง หน้าสามีด้วยความหนักใจเธอเองก็พอจะมี เงินเก็บอยู่บ้างแต่ค่ารักษาในห้อง ไอ ซี ยู นั้นไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลยในขณะที่เธอกำลัง คิดหาทางออกอยู่นั้นป้านวลก็ค่อยๆล้วงมือ ที่สั่นเทาเข้าไปในสาบเสื้อเก่าๆของแก สิ่งที่แกหยิบออกมาคือผ้าเช็ดหน้าสีหม่น ผืนหนึ่งที่ถูกพับไว้อย่างดีเมื่อคลี่ผ้า ออกข้างในคือปิ่นปักผมที่ทำจากทองคำอัน หนึ่งมันเป็นปิ่นที่มีลวดลายละเอียดอ่อน แม้จะดูเก่าและมองไปตามกาลเวลาแต่ก็ยังคง ความงดงามเอาไว้ได้อย่างน่าทึ่งมันเป็น ของสูงค่าที่ไม่น่าจะมาอยู่ในมือของหิน ชราผู้ยากไร้คนนี้ได้เลยนี่นี่เป็นของ สิ่งเดียวที่แม่ให้ป้าไว้ก่อนตายป้านวล พูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือยิ่งกว่าเดิม หนูอรุณีช่วยเอาไปขายให้ป้าทีได้มอยอได้ เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นขอแค่ให้พี่อินเขา รอดก็พอแกยื่นปิ่นปักผมนั้นส่งมาให้อรุณี ด้วยมือที่ยังคงสั่นไม่หยุดในดวงตาของแก เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและเจ็บปวดอรุณี มองปิ่นในมือสลับกับใบหน้าของป้านวลหัวใจ ของเธอรู้สึกบีบรัดอย่างรุนแรงนี่คือ สมบัติชิ้นสุดท้าย ความทรงจำชิ้นสุดท้ายจากอดีตที่ป้านวล พยายามจะลืมแต่ในยามคับขันที่สุดแกก็ยอม สละมันออกไปเพื่อรักษาชีวิตของคนที่แกรัก ภาพนั้นยิ่งตอกย้ำความเชื่อของอรุณีให้ ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเบื้องหลังความยากจนข้น แค้นของป้านวลนั้นต้องมีเรื่องราวที่ยิ่ง ใหญ่และเจ็บปวดซ่อนอยู่อย่างแน่นอนและการ ที่แกยอมสละของมีค่าชิ้นสุดท้ายนี้ก็ เปรียบเสมือนการยอมเปิดประตูบ้านเล็กๆเข้าไปสู่อดีตที่ถูกปิดตายของแกซึ่งอรุณี รู้ดีว่านับจากนี้ไปเธอคงไม่อาจถอยหลัง กลับออกมาได้อีกแล้วขณะที่ลุงอินยังคงพัก รักษาตัวอยู่ในห้องในซียูอรุณีก็อาสามา ช่วยป้านวลเก็บข้าวของที่จำเป็นจากห้อง เช่าเพื่อนำไปใช้ที่โรงพยาบาลห้องสี่ เหลี่ยมเล็กๆที่เคยดูอับทึบและรกเรื้อบัด นี้เมื่อเจ้าของร่างที่นอนนิ่งอยู่บน เตียงได้จากไปชั่วคราวก็ยิ่งดูเงียบเหงา และว่างเปล่ามากขึ้นไปอีกอรุณีช่วยป้านวล เก็บเสื้อผ้าเก่าๆไม่กี่ชุดใส่ถุงพลาสติก จัดการกับเศษขยะที่หมักหมมอยู่ตามมุมห้อง และในขณะที่เธอก้มตัวลงไปเช็ดทำความสะอาด พื้นใต้เตียงไม้ที่โยกเยกนั้นเองมือของ เธอก็ไปสัมผัสกับวัตถุสี่เหลี่ยมแข็งๆที่ ถูกซ่อนไว้ในมุมที่มืดที่สุดอะไรนะครับ ป้าเธอเอ่ยถามพร้อมกับค่อยๆดึงสิ่งนั้น ออกมามันคือกล่องไม้ใบเล็กๆใบหนึ่งที่ดู เก่าแก่มากผิวไม้มีรอยขีดข่วนและสีซีดจาง ไปตามกาลเวลาที่ฝากล่องมีการแกะสลักเป็น ลวดลายดอกพิกุลอย่างประณีตแต่ก็เลือนรางจน แทบมองไม่เห็นรายละเอียดแล้วป้านวลหันมา มองด้วยสีหน้าประหลาดใจและคนตื่นตระหนก ราวกับว่าแกเองก็ลืมไปแล้วว่ามีของสิ่ง นี้อยู่กล่องกล่องของป้าเองจ้าข้างในมี อะไรหรอคะอรุณีถามด้วยความอยากรู้แต่ก็ พยายามรักษาน้ำเสียงให้เป็นปกติที่สุดป้านวลไม่ได้ตอบคำถามนั้นในทันทีแกเดินเข้า มานั่งลงบนขอบเตียงอย่างเชื่องช้าสายตา จับจ้องอยู่ที่กล่องไม้ในมือของอรุณีราว กับต้องมนต์สะกดหลังจากนิ่งไปนานหลายใจ แกก็พยักหน้าเบาๆเป็นเชิงอนุญาตให้อรุณี เปิดมันออกดูได้เมื่อฝากล่องถูกเปิดออก สิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่เงินทองหรือของมี ค่าใดๆแต่มันคือรูปถ่ายขาวดำเพียงใบเดียว ที่สีซีดเหลืองไปตามกาลเวลาในรูปนั้นคือ หญิงสาวหน้าตาสสวะคนหนึ่งอรุณีจ้องมอง อย่างพินิจพิเคราะห์แล้วก็ต้องตกใจเพราะ หญิงสาวในรูปนั้นก็คือป้านวลในวัยสาวนั่นเองใบหน้าของแกยังคงความงดงามสดใสวงตา เป็นประกายเปี่ยมด้วยความฝันในอ้อมแขนของ แกกำลังอุ้มทารกน้อยคนหนึ่งที่ดูน่ารัก น่าชังเป็นภาพที่ดูอบอุ่นและเปี่ยมสุขแต่ สิ่งที่ทำให้อรุณีรู้สึกสะดุดใจยิ่งกว่า ฉันแอบตามป้าเข้าไปในซอยแคบๆ ลมเย็นพัดผ่านเหมือนพยายามเตือนให้ฉันกลับบ้าน แต่ความสงสัยทำให้ฉันเดินต่อ ป้าอยู่ที่บ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ประตูพังครึ่งหนึ่ง หน้าต่างบานเล็กมีผ้าขาดขาดปิดอยู่ ข้างในมืดจนแทบมองไม่เห็น ป้าเปิดกระป๋องข้าวสารอย่างระมัดระวัง แล้วย่อตัวลงมุมหนึ่งของห้อง